เพื่อนๆทุกคนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเราก็ต้องการเวลาอยู่ต้องการเวลาคุณอุ้ยอ้ายกำลังรับชมนะคะเด้อขอบคุณคุณไวกิจค่ะขอบคุณสวัสดีค่ะ อยากเพื่อนๆที่เพื่อนแวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ทองปอนก็ขอบคุณขอบคุณเนาะค่ะเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆหลายๆเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆมื้อนี้รู้สึกว่ามีแต่เพื่อนซื้อเป็นภาษาอังกฤษมันเนาะค่ะทองปอนก็อ่านบ่ได้เนาะค่ะเนาะอ่านบ่ได้ อ่านบ่ได้เป็นกำลังใจให้เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคน ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อค่ะเด้อ เดินทางปลอดภัยโชคดีนะคะ คุณวัดชัยกันเนาะค่ะ กะ กะเช็คกะเช็คได้ซ้ำนั่นเนาะค่ะบ่ฮู้ว่าเช็คไปแบบใดอีกอะ ถามเพื่อนๆอยู่เนาะค่ะขอความแนะนำจากเพื่อนๆหลายคนอยู่เนาะค่ะเนาะ ทองปอนนี่ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะยินดีต้อนรับ ฮอด สองชั่วโมงแล้วก็คือให้มันแล้วไปเนาะค่ะยานฟ้ายานฝน แต่ว่าแบตมันบ่ฮอดคนสามคนอยู่นี่เพิ่นกำลังรับชมหมดเนาะค่ะเนาะ มารับชมบ้านทองปอนเนาะค่ะ เพิ่นก็ยังบ่ทันได้เข้าบ้านทองปอนอยู่เนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่มารับชม ไม้สีแดงค่ะโอ้ก็ยังบ่ทันได้มีอยู่ค่ะเนาะสวัสดีค่ะคุณสมเพชร สวัสดี ค่ะจังใดทองปอนก็ขอบคุณขอบคุณเนาะค่ะเนาะขอบคุณขอบคุณล่วงหน้าแล้วค่ะเนาะ ขอบคุณมากๆ คือเพิ่น ผ่านมาแวบเพิ่นก็รับชมเนาะค่ะเนาะ ถึงว่าเพิ่นบ่ได้เข้ามาก็ยังดีใจเนาะค่ะเนาะสิบเอ็ดโมงค่ะค่ะเพราะว่าทองปอนก็เคยเข้าไปอยู่เนาะค่ะ มื้อวานหรือว่ามื้อใดทองปอนก็เคยเข้าไปอยู่เด้จ้ะไปเป็นกำลังใจอยู่กันทุกคนที่ขึ้นมา รับชมขึ้นมาเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะคุณลำดวนจันทสิงห์คนก็มารับชมเนาะค่ะก็แสดงผิดเนาะค่ะเนาะคุณสมผิดเพิ่นก็มาเป็นกำลังใจคือกันเนาะค่ะก็ บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปหรือยังเนาะค่ะเดี๋ยวนี้คือบ่มีโปรไฟล์ผู้ใดขึ้นเลยเนาะค่ะเนาะจะ จะ บ่ถึงชั่วโมงก็สิ ยังหน่อยเนาะค่ะเนาะก็สิ เพราะว่าก็เชิญค่ะเชิญ เชิญเข้าบ้านทองปอนเนาะค่ะเนาะ มาทางไทยกันจับไม้จับมือ สู่ๆไปนำกันเนาะค่ะ ทองปอนเองก็สิขอฝากเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะคุณลำดวนจันทสิงห์เนาะค่ะเพิ่นก็เขาก็เห็นขึ้นโปรไฟล์เนาะค่ะเนาะเขาก็เห็นขึ้นทั้งโปรไฟล์ ก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยคุณลำดวนจันทสิงห์เนาะค่ะเนาะคุณอุ้ยอ้าย แม่น้องแฝดเนาะค่ะคุณแม่น้องแฝดกำลังรับชมเช่นกันนะคะ ค่ะเนาะเพราะว่าทองปอนเองก็ ยังต้องการกำลังใจเนาะค่ะต้องการกำลังใจหลายจากเพื่อนทุกคนเนาะค่ะเนาะ อีกนาทีหนึ่งค่ะท้องปอนกับสีขวาลงนะคะเนาะขวาลงไหล ดีค่ะเชิญค่ะยินดีต้อนรับนะคะ มาส่งกำลังใจขอบคุณมากค่ะขอบคุณกำลังใจมากนะคะขอบคุณคุณสมผิดด้วยค่ะเด้อที่มาส่ง เพิ่นก็ ประกาศที่ พเราไข่เอาอย่างมาแหลกแล้วค่ะเนาะ <laughs> ข้างในบ้านเนาะค่ะเสียงดังรบกวนก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อชลีสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณนะคะเด้อ ความผิดที่ขึ้นเครื่องหมาย ตกใจสีแดงเป็นลูก วงกลม จ้ะ เอา ดีค่ะเชิญค่ะยินดีต้อนรับนะคะ มาส่งกำลังใจขอบคุณมากค่ะขอบคุณกำลังใจมากนะคะขอบคุณคุณสมผิดด้วยค่ะเด้อที่มาส่งค่ะ พ่อโดนไปเลื่อนไปเลื่อนไปบัดสุดท้ายก็จังค่อยเลื่อนขึ้นก็จังเลยเห็นคอมเมนต์เพิ่นเนาะค่ะเนาะ ก็สิเป็นแบบนี้ว่าหลายๆหลายๆคนเนาะเพื่อนมากก็เฮาก็ไปทักทายกันจับไม้จับมือกัน สู้ๆไปนำกันเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ก็ขอบคุณเนาะค่ะเนาะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเนาะคุณสนแก้วพิลากำลังรับชมเชิญนะคะเชิญเข้าบ้านเนาะค่ะเนาะ เชิญเข้าบ้านท้องปอนเด้อค่ะเด้อมากินน้ำเย็นๆเนาะค่ะเนาะแต่ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะมีแต่ภาษาอังกฤษเด้อเรียนกันใส่ลาย <laughs> ท้องปอนก็ขอบคุณสองชั่วโมงก็เลยมาต่ออีกเนาะค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณคุณวัชรีเด้อค่ะเพิ่นมาเปิดดวงตาไว้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเพิ่นมาใหม่กันเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเนาะค่ะ เพราะว่าความรู้ก็บ่มีเนาะค่ะเนาะ ความรู้ก็เพิ่นผ่านมาปั๊บ เพิ่นก็รับชมอยู่ซื่อๆเนาะค่ะเพิ่นก็บ่ได้ทันได้ตั้งใจเข้ามาเนาะมือมือต่อไปเพิ่นก็คงสิเข้ามาเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะอยู่ราชบุรีแม่นอยู่จ้ะเพราะว่า คุณวัชรีก็เคยบอกอยู่เนาะค่ะเนาะเคยบอกอยู่ว่าอยู่ ราชบุรี คันค่ายเต็มไปหมดเนาะค่ะ อยากให้ฝนตกมาอีกเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็บ่ตก คนเด้อที่มาส่งกำลังใจให้ท้องปอนเนาะค่ะเนาะ ก่อนท้องปอนที่ขึ้นมาท้องปอนนี่ก็ไปบ้านเพื่อนสองสามหลังเนาะค่ะเนาะจังเลยขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ขึ้นมาเป็นกำลังใจเนาะค่ะ ก็ยินดีเนาะค่ะยินดีที่ได้รู้จักยินดีต้อนรับเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อมารับชม บ่ได้เลยสดเพราะว่าฟ้ามันห้องเนาะค่ะฟ้ามันห้อง ท้องปอนเองก็ยันมืดฟ้าฮ้องเมื่อเช้านี่ตอนช่วงบ่ายมันก็เป็นมืดๆเนาะค่ะก็เฝ้าพัชรีเพิ่นก็เพียงแต่มาสวัสดีเนาะค่ะ ช่วงแรกเพิ่นก็เปิดตาไว้เพิ่นก็บอกเปิดตาไว้ให้เนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอดีใจเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเนาะค่ะที่มาส่งกำลังใจให้มาจับไม้จับมือเนาะค่ะจับไม้จับมือทักทายกันเนาะค่ะเนาะ กำลังรับชมถ้าหากเพิ่นเข้ามาได้ก็ บ่เห็นคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะบ่เห็นคอมเมนต์ท้องปอนก็ขอขอบคุณแต่เห็นคอมเมนต์ของคุณโสคุณสมพิษเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ว่ามาส่งกำลังใจให้ ค่ะว่าแต่เนาะเพิ่นว่าเนาะค่ะแต่ว่าเห็นเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นก็ไปหลายบ้านหลายหม่องเนาะค่ะเพราะว่าต้องทุกคนเขาก็ต้องการเพื่อนต้องการกำลังใจเนาะ ก็ไปเนาะค่ะเนาะต้องการกำลังใจ กันเนาะค่ะ กะ กะเช็คกะเช็คได้ซ้ำนั่นเนาะค่ะบ่ฮู้ว่าเช็คไปแบบใดอีกอะ ถามเพื่อนๆอยู่เนาะค่ะขอความแนะนำจากเพื่อนๆหลายคนอยู่เนาะค่ะเนาะ โฆษณาเรียวโฆษณาใน stream หรือว่าโบนัสนั่นแหละเขาไปในหันอันโฆษณาใน stream เพิ่นบ่ได้เปิดเลยค่ะเพิ่นยังบ่ทันได้มีรูปสามเหลี่ยมเพราะว่าทั้งปอนเองก็ยังบ่ทันได้ฮู้เนาะค่ะ ก็มีแต่ดวงใจน้อยๆเด้อค่ะเด้อดวงใจที่ฝากดวงใจที่เหนียวแน่นเนาะค่ะรักเพื่อนเนาะ รักเพื่อนๆทุกคนเด้อค่ะให้ เป็นกำลังใจให้ท้องปอนเนาะค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ กะเว้าอยู่ผู้เดียวยังสี่แหละเนาะค่ะเนาะเพราะว่าใจค่ะ แล้วก็คุณวัชรีเนาะค่ะไม่สิมีคอมเมนต์จังซี่เข้ามาเนาะค่ะเพราะว่าเพื่อนๆก็บ่ฮู้ว่าคือตอนกลางเว็นเนาะปทุมรัฐเนาะค่ะเนาะ อำเภอปทุมรัฐ อยู่ภาคอีสานค่ะภาคอีสานเต็มๆเลยเนาะค่ะเนาะ อยู่ภาคปอนกันยังดีใจเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นแวะ ผ่านมารับชมเนาะค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะคุณว่ามากินน้ำเย็นๆทักทายจับไม้จับมือกันก่อนเด้อค่ะเด้อ ทักทายจับไม้จับมือ เนาะนั่งฟังเอาความรู้นำเพิ่น นั่งฟังเอาความรู้นำเพิ่นมาปรับปรุงช่องเจ้าของเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะเจ้าบ่าวคนหลายๆเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวไปตอบคอมเมนต์หลังบ้านเนาะค่ะเนาะไปตอบคอมเมนต์หลังบ้านเนาะ นี่ค่ะเพื่อนเพื่อนมาหลายแต่ว่าเพิ่นกะ บ่เข้าบ้านเนาะค่ะเพิ่นก็มารับชม เพิ่นก็มารับชมก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะตกใจสีแดงเป็นลูก วงกลม จ้ะเอา ให้ เป็นกำลังใจให้ท้องปอนเนาะค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ กะเว้าอยู่ผู้เดียวยังสี่แหละเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ดีใจมากค่ะเบิ่งเสียงกันพี่น้องเออเสียงกันมีขึ้นมาเนี่ยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าลางมือห้าเสียงบ่มี หลายๆเนาะค่ะเด้อเดี๋ยวไปตอบคอมเมนต์หลังบ้านเนาะค่ะเนาะไปตอบคอมเมนต์หลังบ้านเนาะ ก็เห็นคอมเมนต์ของคุณโสคุณสมพิษเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ว่ามาส่งกำลังใจให้ ค่ะว่าแต่เนาะเพิ่นว่าเนาะค่ะแต่ว่าเห็นนำกันเนาะค่ะเรียนรู้ไปนำกัน ผู้บ่ฮู้ท้องปอนเองบ่ฮู้ก็สิคอยเรียนรู้ไปนำเพื่อนๆเนาะค่ะเรียนรู้ไปนำเพื่อนๆทักทายเป็นกำลังถ้าเฮาขาดกำลังใจเฮาก็ไปบ่ได้เนาะค่ะเนาะเฮาก็ต้องมีกำลังใจก็สู้ๆเนาะค่ะสู้ๆไปนำกันทักทายกันจับไม้จับมือกันไปเนาะค่ะเนาะ จับไม้จับมือกันไปเรียนรู้ไปแต่เห็นคอมเมนต์ของคุณโสคุณสมพิษเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ว่ามาส่งกำลังใจให้ ค่ะว่าแต่เนาะเพิ่นว่าเนาะค่ะแต่ว่าเห็นเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์หลายบ่ บางเที่ยบางที่ท้องปอนก็บ่เห็นคอมเมนต์เพิ่นเนาะค่ะเนาะ คือจังสิแล้วมา ท้องปอนก็บ่เด้อสู้ๆไปนำกันท้องปอนเองก็ยังเป็นช่องน้อย